กิจอายายสี่เดือนสี่เดือนนี่สองเข็มนะยายนะมีโปลิโอฉีดด้วยเด้ออานั่งก่อน
การเอานะครับช่วยกันนะ จริงจะได้ฉีดแล้วที่วุนฉีดแล้วเนาะ อาที่วุนฉีดแล้วดีดีดี
อ่ะอุ้มไม้ก่อนจ้ะอันนี้หยอดแก้ลำไส้อักเสบนะป้องกันไม่ไม่ใช่แก้ ป้องกันลำไส้ เก่งไหมไม่ร้องหรอกเนาะไม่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  เอาหัวขึ้นนิดนึงเอาหัวขึ้นนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนลูกคืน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  คืนยังว่าคืนนี่ยังอมไว้อยู่นี่
อืม
คืน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
โอเคครับแล้วกัน
ดูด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 
กันนะ
หน่อยนะแป๊บนึงนะ
กันนะ ครับผม
จับตรงหัวเข่า
โอเคครับ สบายจังเลย
จับดีๆเดินดิ้นแรงด้วยค่ะครู
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก โอเคโอเค โอ้ โอเคโอ้ไม่เป็นไร
กดแน่นได้เลยนะครับอย่าให้งอได้นะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วลูก โอเค เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครูกดแรงๆกดอะไรดี
อืม เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
พอแล้วลูกพอแล้วอ่ะไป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  ยายมายายมา
ย้ายมา
อันนี้โรตาได้หมดแล้วโปลิโอได้แล้วเหลือ ตอนนี้ กี่เดือนหกเดือนหกเดือนไปตัวตัวรวมตัวรวมอันเดียว
สี่เดือน
เออสี่เดือน
เจ็ดสี่เดือนครับ
มีโปลิโอฉีดด้วย
สวัสดีครับ
มีสองเข็มนะยายนะมีโปลิโอฉีดด้วย
จุ๊บจุ๊บ พอนอนปุ๊บก็จะดิ้นเลยทันที ถีบทันทีเลย เฮ้ย โดนเนี่ยนี่เจ้านี่ มันกำลังนะถึงอะไรกันก็อี อ๋อขนมระวังตัว
ดิ้นจะต้องดิ้นเลย
โอ้โอ้ หัวเน่า
ไป
เออ
บุญไอ้
หืม
มาเอาเข็มเล็กก่อน
ขาไหนน้องไหน ขาไหน
น้องไหนซ้ายขวาครับ
ทั้งสองน้องแล้ว
ทางนี้ดีกว่าเนาะ
จับกังจับกังกังอย่าให้ดิ้นนะอย่าให้งาอะไร
อ่ะครับผม อ่ะกระจุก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 
อย่านะลูกอย่านะลูกนะ
กระจุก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 
กัดกัดจิตนะ
กระจุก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 อ่าอะดูดูดู อ่ะครับผม
เก่งเก่งเก่ง
จุบดูดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่
บูดูดูดูอ่ะตะกะดี
ไม่เป็นไร
ดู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 อ้าวโอเคครับอ่านะ
ครับ
เออเออ
ยายซื้อหยางหลาน
สุภกิจ
อัญญานี่ล่ะน้องบอกโอ้
อันยาผลเนี่ยครับอยู่ผล
ลูกไอ้ลูกไอ้
เดี๋ยวมาดูดูไม่มีอะไรเลย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ นวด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 
อ่ะ
กดเฉยๆก็ได้ครับกดเฉย
โอ้โอ้โอ้
กดกดกดไว้ กดกดไว้ พี่พี่ต่อแอร์ต่อมันใช้บล็อกเนี่ยคือ
เออ อ้าวเออดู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 
ๆเอาสมุดหน่อยครับ
อ่ะสมุด
ขนายามยัง
เออเอาดูดู
ใส่หมวกให้น้อง
เฮ้ย ไหนตะเอ๋อะเด้งเด้งเด้งดิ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 ง เอาใช้หมวกใช้หมวก เออนี่ เออ นะ ไหนไหนล่ะไหนใส่หมวกอยู่ตรงไหน ไอ้ที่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  ดูดูดู โอ้ยใส่ไม่ใช่หมวกกันเอาดูดู
ใส่อันกับใจนะ ใส่ประกอบ
อ่ะดูดูกันกันอันนั้นกันนี่อันนั้นกัน กันเปิงนึง มามามาเดี๋ยวใส่ใส่หมวก
เออไม่เจ็บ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 
ดึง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 
โอ้ ไม่เจ็บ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 
เออเห็นไหม พี่บอกว่าไม่เจ็บเลย
อารมณ์กลางอารมณ์กลาง
มามามาเอาหนักกัน
อ่ะกลางอันน่ะ คือลมอัน
เอามา ไปตุ๊กนะเนาะไปทุกเรา ลอง
แปรมปัก
เออ สิเราไปเจอกันเนาะ โอ้ยหน้าตางามแล้ว
ได้เปิดเดือดเดาะลึกไปนี่
ปิดแล้วปิดแล้วเปิดปะ มันปิดแล้ว เนื้อน่ะ บัว